และนี่เป็นอีกเครื่องนึงที่หายากพอสมควรที่เคสแบบนี้คือ JONSBO ในงบประมาณ สองแสนห้าหมื่น จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ วันนี้ในส่วนของ iHAVECPU เครื่องสวยนะ คือไม่ไลฟ์ไม่ได้หรือว่าไม่ให้ดูไม่ได้เลยนะเนี่ยนี่เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเคสตัวที่เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวที่ สาม ของ iHAVECPU นะ ที่ประกอบเป็นเคสแนวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้คือเคส JONSBO Mod ห้า Black นั่นเอง อาจจะไม่ทำตลาดในไทยโดยตรง แต่ว่าถ้าลูกค้าชอบเนี่ยไม่มีปัญหานะ อย่างที่ผมบอกบางทีในเว็บไซต์ iHAVE หรือว่าในร้าน iHAVE อาจจะไม่มีของนู่นนั่น แต่ถ้าคุณอยากได้จริงๆ มันสามารถที่จะ buy order ได้ มันสามารถสั่งได้ แล้วทุกอย่างนั้นเป็นจริงได้หมดที่ iHAVECPU ได้พูดเลยนะ บางที iHAVE อาจจะไม่มีหรอก แต่ว่ามาคุยกันได้ครับ ยกตัวอย่างเครื่องนี้ครับ เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ลูกค้าสั่งเป็นพิเศษ ข้างในเรียกได้ว่าจัดเต็ม มันได้อะไรค่อนข้างครบและเยอะพอสมควร อันดับแรกคือเคส JONSBO ก่อนนะครับ การดีไซน์ของมันนะ จะเป็นแนวแบบหุ่นยนต์เลยเนี่ยหุ่นยนต์จ๋าๆเลยอย่างนี้เลยนะเหมือนมอเตอร์ไซค์ตามสไตล์เหมือน Airtech Talk อะไรแต่ว่ามันมี detail อะไรที่เยอะกว่านั้น เช่นไฟหลบอย่างนี้งานดีอยู่แล้วงานอลูหมดเลยเนี่ยลบคมลบเหลี่ยมอะไรหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมี tempered glass ประกบสองด้านไปหมด พูดง่ายคือมันเป็นตัวเรือธงของ JONSBO นั่นเอง มันสวย มันสวยจริงๆนะครับ คราวนี้ถ้าจะพูดว่ามันจะสวยแต่รูปจะจูบไม่หอมนี่ก็กระไรกระไรอยู่ฮะ มันมี detail ต่างๆ เยอะเราจะไปคุยเรื่องฮาร์ดแวร์ก่อนแล้วกันนะครับ CPU แน่นอนถ้า สองแสนห้าหมื่น ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เค เอส อีกแล้วท่านผู้ชมครับอันนี้ตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลย ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread Turbo หก กิกครับ ตัวที่แรงที่สุดใน ไอ เก้า Raptor Lake ตอนนี้ แรงที่สุดใน เจ็ดสิบสาม ทุกอย่างนั้นสุดหมดแล้ว core และ thread ตัน Gigahertz ตันนะครับ Turbo หก กิกเป็น CPU ที่ B Turbo สูงที่สุดในบรรดา CPU ใน เจ็ดสิบสาม ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread จาก ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เค เอส คราวนี้ในส่วนของ Motherboard นะครับ Motherboard เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวรองท็อป ผมพูดตรงว่า ROG Maximus แซด เจ็ดเก้าศูนย์ ตัวท็อปสุดเนี่ยต้องเล่าก่อนว่า Extreme Glacier เนี่ยที่เป็นตัวบล็อกนะที่เป็น monoblock อะมันไม่มา ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันไม่มา หรืออาจจะไม่มีก็ได้เนาะ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ Extreme เนี่ยรู้สึกว่าจะขาดตลาดหมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นลำดับที่ สาม แทน ก็คือ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ ตัว Hero นะครับ ขึ้นชื่อว่า Maximus แซด เจ็ดเก้าศูนย์ และเป็นตัวบนบนทุกอย่างนั้นจัดเต็มทั้งหมดนะครับ ภาคจ่ายไฟเอ่ยตัวไฟ อาร์ จี บี Lighting เอยตัว Motherboard เนี่ย พวก Polymo Lighting พวก Gen ทู เอ็กซ์ ทู หรือว่าพอร์ตต่างๆ Wi-Fi Wi-Fi ทุกอย่างเนี่ย ครบหมดก็คือที่จริงแล้วอย่างอย่างที่ผมบอกอะเมนบอร์ด ROG Maximus Z เจ็ดศูนย์ตัว Hero เนี่ย เราเองเนี่ยคงไม่ต้องพูดเยอะสำหรับความโหดหรือว่าฟังก์ชันต่างๆนานามันครบหมดเลยนะครับ ROG Hyper M ทู Card นะครับ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen ทู เอ็กซ์ ทู ที่เป็น Type C ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Robust Power Solution ต่างๆนานาเรียกว่าครบหมดจริงๆเนาะนี่ขนาดรองท็อปปะเนี่ยเนาะ Z เจ็ดศูนย์ X เสียดายหาไม่ได้นะครับ ในส่วนของตัว RAM RAM เนี่ยเป็นขนาดใหม่คือมากกว่า หกสิบสี่ แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นี่คือ G-Skill Trident แซด ห้า ตรงนี้ แล้วความจุเนี่ย เก้าสิบหก กิก นี่กล่องเดียวนะครับ จะเป็น สี่สิบแปดคูณสอง คือ ดี ดี อาร์ โฟร์ เนี่ยมันสูงสุดเนี่ยแถวละ สามสิบสอง กิก ถูกต้องไหมครับ แต่ว่า ดี ดี อาร์ ไฟว์ เนี่ยมันยังไม่มี limit เลย ตอนนี้มันแถวละ สี่สิบแปด มันมาละ ปกติเราจะเห็น สอง แถวแค่ หกสิบสี่ มากสุดเนาะ แต่นี่คือ สอง แถว เก้าสิบหก กิก นะครับ จาก G-Skill Trident แซด ห้า ตัว อาร์ จี บี และ bus สูงด้วย คือ bus หกพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์คราวนี้ในส่วนของการ์ดจอครับแหมหลายคนบอกปิดมาสักที อาร์ โอ จี การ์ดจอจะเป็น ROG Strix ยี่ห้อเดียวกับ Motherboard เลย ROG Strix GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ Strix นั่นเอง RAM ยี่สิบสี่ ตัว โอ ซี นะครับ อย่างที่ผมบอกแหละว่าถ้าลูกค้าต้องการอย่างเงี้ยได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าผมจำเป็นที่จะต้องถอด sink เดิมออกนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มันจะระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ย ซี พี ยู และการ์ดจอใช่ไหมผมต้องถอด sink เดิมออกนี่ ถอดออกแล้วนะครับ นี่คือ sink เดิมนะเห็นไหมอันนี้เหมือนจะใช่การ์ดจอนะ ไม่ใช่นะถอดออกหมดแล้วนะ พี ซี บี อะไรไม่อยู่แล้วเพราะ พี ซี บี อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ถอดออกหมดแล้วเห็นไหมครับนี่เราจะเห็นรอยซิลิโคนอยู่ตรงนี้ไม่มีแล้วการ์ดจอมีแต่ sink ต่อมาฮะ power supply ตัวจ่ายไฟก็จะเป็นตัว Thermaltake Tough Power จี เอฟ สาม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Gold นี่เรารู้มืออยู่ละ Support พี ซี อี ห้าจุดศูนย์ Support เอ ดี เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดจาก Thermaltake ประกัน สิบ ปี มาตรฐาน แปดสิบ plus Gold ก็เหลืออยู่แล้วคงไม่ต้องพูดเยอะเนาะ Storage เร็วที่สุดอยู่แล้วเป็น เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ ตัวใหม่ตัวแรงที่สุดด้วยใน Gen โฟร์ คือตันละ มันจะมี เอส เอ็น ห้าเจ็ดศูนย์ เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ แต่ว่าตัวนี้คือ เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ เอส ก็คือเร็วสุดแล้วครับใน WD Black ตอนนี้นะครับหนึ่งเทราไบต์ read speed ตรงนี้ เจ็ดพันสามร้อย เมกนะจำนวน สอง ตัว หนึ่ง ที บี สอง ตัวนี่คือหลักๆ ที่เหลือจะไปคุยกันที่ชุดน้ำระบายความร้อนหมดละ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมี accessory เพิ่มเติมอีกพัดลม Lian Li Lian Li Streamer Plus ยี่สิบสี่ pin Lian Li Streamer Plus ตัว สิบหก pin ทุกอย่างก็คือจะมีทั้งหมดคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันในส่วนของการระบายความร้อนกับเครื่องนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ชุดน้ำที่ว่าเต็มจริงๆนะเต็มสุดๆบล็อก CPU จะเป็น อี เค Quantum Velocity รุ่นที่ สอง เห็นไหมนี่คือบล็อกที่เราใช้กันบ่อยอยู่ละดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละนะครับจะเป็นไฟ อาร์ จี บี ด้วยแล้วเป็นบล็อกจาก อี เค ด้วยและตัวบล็อกของการ์ดจอ นี่คือ อี เค Quantum Vector นะครับจะเป็น จี พี ยู Water Block บวก Active Backplate Set หมายความว่าเราต้องถอดตัวซิงค์พัดลมเก่าออกก่อน แล้วก็ใส่บล็อกจาก อี เค เข้าไป ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นบล็อกตรงรุ่น Strix สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ตรงนี้เห็นไหมและความพิเศษของมันคือตัว การ์ดจอเนี่ยถ้าการ์ดจออยู่ตรงกลางนะมันจะระบายความร้อนให้ทั้งด้านหน้าที่เป็น จี พี ยู เป็น วี อาร์ เอ็ม เป็น RAM ของมันด้านหน้า ด้านหลังคือมันเป็นระบายความร้อนแบบแซนด์วิชอะเนี่ยคือ direct link active อะก็คือปกติแล้วชุดน้ำเนี่ยเราจะเห็นการระบายความร้อนที่ด้านเดียว ตัวนี้ไม่มี back plate แต่จะเป็นบล็อกน้ำเอาไว้เป็น back plate แทน ก็คือน้ำจะไหลเข้าไปในส่วนของด้านหลังของ พี ซี บี หรือด้านหลังของแผงวงจรด้วย เรียกได้ว่าเป็นระบายความร้อนแบบ two way นะครับประมาณนี้นี่คือบล็อกน้ำนะครับแล้วก็จะมีตัว อี เค Quantum Kinetic ที่เป็นตัวปั๊มอีก เนื่องจากตัวเคสเนี่ยมันค่อนข้างที่เล็กนะแล้วก็เราจะยัดทุกอย่างเข้าไปนะครับปั๊ม ดี ไฟว์ จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นชุด combo เราต้องเดินท่อผ่านตรงนี้ขึ้นมานะครับผ่านด้านหลังขึ้นมาเพราะว่ามันมันเดินข้างในนี่ดูดิมันแน่นมากนะมันแน่นมากตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยตัวปั๊มน้ำ ดี ไฟว์ อยู่ตรงนี้ถังพักน้ำอยู่ตรงนี้นะครับที่จริงแล้วหม้อน้ำเนี่ยจะใช้ สาม ตอนจำนวน สอง ตัว แต่ตัวหลักเนี่ยจะเป็น อี เค Quantum Surface คือตัวนี้เหมือนเดิมนะครับเป็นหม้อน้ำที่เป็น Full Copper ก็คือเป็นทองแดงล้วนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้ง tube ท่อทั้งฟินราคาความร้อนจะเป็นทองแดงหมดเลย นี่คือหม้อน้ำตัวท็อปที่สุดครับ อี เค Quantum Surface เอส สามหกศูนย์ ตัว Black นั่นเองมันอยู่บริเวณด้านหน้า หนึ่ง ตัว ด้านล่างก็เป็นอีก หนึ่ง ตัว ที่เรามองไม่เห็นนะเป็นหม้อน้ำสามตอนตรงนี้เนอะแล้วก็พัดลม Lian-Li Unifan ทั้งหมด หก ตัวถูกใส่เข้ามา ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นหม้อน้ำสามตอนใช่ไหมครับจาก อี เค Quantum Surface พัดลม สาม ตัวปั๊บปั๊บปั๊บจาก Lian-Li Unifan เอส แอล หนึ่งสองศูนย์ ที่เป็นตัว วี ทู หนึ่ง สอง สาม ด้านบนมีอีก สอง ตัว อันนี้คอยระบายความร้อนขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยพัดลม Lian-Li จะใช้ทั้งหมด ห้า ตัว เหลือเศษ หนึ่ง ตัวอยู่ในกล่องตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บไม่มีอะไรอีกฮะ fitting นะครับ fitting ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นของ อี เค ทั้งหมดนี่ สิบสอง ตัว อี เค Quantum Torque Fitting นะครับเป็น six pack แล้วก็ตัวบล็อกดิจิตอลตัว Flow ดิจิตอลจะเป็นจาก Aqua Computer มันจะโชว์ทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็การวางการ์ดจอแนวตั้งแน่นอนฮะ มันต้องใช้ตัวนี้เป็น Vertical Graphic Card Holder Kit วี สาม ของ Cooler Master ที่จะวางการ์ดจอแนวตั้งและ Support พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ ซึ่งผมต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างครบทั้งหมดนะครับ นี่คือเคสตัว JONSBO Mod ห้า Black ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆแน่นอน อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆและการดีไซน์ของเขาก็คือมาในโทนน้ำเป็นสีเขียวเซตไฟสีเหลืองนะครับ ก็เป็นเครื่องนึงที่สวยงามเนอะมันสุดอยู่แล้วล่ะ สองแสนห้าหมื่น ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เค เอส ROG Maximus แซด เจ็ดเก้าศูนย์ ตัว Hero RAM เก้าสิบหก กิก จาก G-Skill Trident Z ห้า ตัว อาร์ จี บี RAM ดี ดี อาร์ ไฟว์ Bus Speed หกพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ การ์ดจอเป็น ROG Strix GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ที่ถูกดึง sink ออกมาแล้วใส่ อี เค Quantum Vector รุ่นที่ สอง เข้าไป ชุดน้ำเต็มระบบ Power Supply เหลือกินเหลือใช้ หนึ่งพันสองร้อย บาทจาก Thermaltake Toughpower จี เอฟ สาม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แปดสิบ Plus Gold Storage เป็น WD Black เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ X หนึ่ง เท สอง ลูก แล้วทุกอย่างนั้นเต็มลูกทั้งหมด และนี่เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่สวยงามจาก iHAVECPU ครับ สองแสนห้าหมื่น เคสสวยทุกอย่างน่าจะลงตัวสมบูรณ์นะครับ ลองมาพิจารณาดูถ้าคุณอยากได้แบบนี้สั่งได้ครับที่ iHAVECPU เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม